สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึงนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีกที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับทางสาวไทย นั่นก็คือเรื่องของวอลเลย์บอลสาวบัลแกเรียในสนามที่ 3 อย่างที่ทราบนะครับว่าทีมบัลแกเรียเนี่ยน่าจะรอดพ้นการตกชั้นแน่ๆ ดังนั้น เขาจะทำอะไรเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ ผมอยากจะลองทีมหรือว่าอะไรก็ตาม ซึ่งในสนามที่ 3 VNL เนี่ยจากที่ทางฝรั่งเขามีการทวีตกัน คือทางบัลแกเรียพักตัวหลัก 4 คน แล้วก็เป็นตัวทำแต้มทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือหมายเลข 16 กัปตันทีม <laughs> และเป็นตัวเก่าด้วยก็คืออัตนาซิเจวิชพักเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รวมไปถึง นัสยาดิมิโทรวาที่เรารู้จักกันดีจากมีมเบะปากเมื่อปี 2018 นะครับ แต่จริงๆเขาไม่มีอะไร คนนี้ก็พักเช่นกัน โอ้โห หายไป 2 คน แค่ 2 คนนี้นี่ก็ถือว่า เป็นอะไรที่เรานี่ก็คืออาจจะไม่ได้เล่นกับบัลแกเรียแล้ว ก็คงจะแบบว่าไม่มีอะไร แต่ทีมที่อาจจะเจอบัลแกเรียนี่ก็คือเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งก็อาจจะมีโอกาสได้ลุ้นเอาชนะบัลแกเรียก็ได้ คือหลายคนอาจจะมองว่าโอ๊ยอย่าไปยุ่งกับทีมเขาเลยอย่าไปยืมจมูกเขาหายใจ มันไม่ใช่เป็นการยืมจมูกเขาหายใจนะครับ เพราะว่า มันเป็นเรื่องของแฟนวอลเลย์บอล แฟนวอลเลย์บอลเนี่ยไม่ได้ไปแข่งกับเขาด้วย แฟนวอลเลย์บอลก็คือลุ้นตามเกมว่าเรากับเกาหลีใต้ลุ้นที่จะหนีตกชั้นกันดังนั้น เราก็ต้องดูว่าคู่แข่งเจอทีมไหนบ้าง ซึ่งตอนนี้ก็เป็นการมองสถานการณ์ว่าเกาหลีใต้ได้เปรียบกว่าเราไม่ได้ยืมจมูกหายใจอะไรทั้งนั้นเพราะเราไม่ได้ไปแข่ง แล้ววอลเลย์บอลสาวไทยก็ไม่ได้คิดที่จะยืมจมูกหายใจอยู่แล้ว เขาก็ต้องเล่นเต็มที่เหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวเราต้องดูนะครับว่าทีมของทางที่พวกทีมสหรัฐหรือว่าโดมินิกันแคนาดา หรือเยอรมันที่สาวไทยจะเจอเนี่ยมีความเคลื่อนไหวหรือว่าอะไรที่น่าสนใจบ้าง แต่แน่นอนนะครับว่ามันเป็นสนามที่ 3 ดังนั้น แต่ละทีมเนี่ยอาจจะมีการลองทีม หรือทีมไหนที่เขาอยากจะพยายามลุ้น top 8 ก็อาจจะเสริมเต็มที่อะไรประมาณนี้นะครับผม คือจริงๆต้องบอกว่าบัลแกเรียถ้าไม่มีอาตานาซิเจวิชนี่ไม่น่าจะมีอะไร ก็ไม่ถึงกับว่าไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าระบบเกมโดยรวมของเขาก็ดีขึ้น แต่ว่าในแต่ละนัดเนี่ยอาตานาซิเจวิชทำแต้มเยอะมากๆ ในช่วงปี 2018 ที่ผมไปอ่านข้อมูลมาเนี่ยก็คืออาตานาซิเจวิชมีอาการบาดเจ็บนะครับ เราก็เลยไม่ได้เจอ ก็คือในที่นัดที่ไทยกับบัลแกเรียเจอกันในวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2018 ก็ไม่มีอาตานาซิเจวิชแต่ว่า ในตอนนั้นเนี่ยบัลแกเรียก็ถือว่าแข็งแกร่ง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาตานาซิเจวิชก็หายไปเลยนะครับ หายไปเลยเล่นแต่แบบพวกสโมสรหรือเล่นแต่พวก ลีก หรือสโมสรอะไรประมาณนี้ แต่พอกลับมาทั้งที่อายุก็ถือว่าเยอะแต่การดูแลร่างกายดีนะครับ แล้วก็ยังอยู่ในลีกสูงสุดด้วย เพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมาก็เล่นให้เฟเนบาเช่เนี่ยโอ้โหตบแบบเหนือบล็อกเลยนะครับ แล้วตบฉีกดีมากๆ คือถ้าไม่มีทางอาตานาซิเจวิชนี่บัลแกเรียเนี่ยผมว่าเราชนะได้ แต่ก็เป็นไปตามนั้นนะครับ ตีผ่านตีผ่านเลย เราก็สู้เต็มที่ โดยที่ผู้เล่นเนี่ยอาจจะไม่ full team ก็แพ้ไป ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของทางเกาหลีใต้ว่าจะรู้ว่าจะมีโอกาสหรือเปล่าเพียงแต่ว่าต้องดูว่าตัวที่บัลแกเรียเสริมมาเป็นไงเพราะว่าก็ยังมีตัวเก่งอยู่นะครับอย่างเช่นมิลาโนวาอะไรอย่างนี้ แล้วก็คนอื่นก็คือมาริโนวาสโตยาโนวา ส่วน4คนที่หายไปของบัลแกเรียเลยนะครับก็จะมีเมื่อกี้บอกไป2คนก็คืออาตานาซิเจวิชแล้วก็นาสยาดิมิโทวาอีก2คนก็คือวุชโควา แล้วก็ คิติโปวา รวมเป็น4คนนะครับ เรามาดูการทำแต้มของ4คนที่หายไปของบัลแกเรียครับ อาตานาซิเจวิชเนี่ยเป็นอันดับ1ของทางบัลแกเรียเลย แล้วก็เป็นอันดับ14ส่วนอันดับ15เนี่ยบีมนะครับพิมพิชยาโกกลัม คนที่2ที่ทำแต้มสูงสุดให้บัลแกเรียครับนาสยาดิมิโทรวานี่ก็ไม่อยู่91แต้มนะครับ คนที่3ก็เป็นวุชโควานี่ก็ไม่อยู่นะครับ คนที่4คนที่5มิลาโนวาสโตยาโนวา2คนนี้อยู่ อีกคนหนึ่งที่หายไปคือคิติโปวาอาจจะไม่อะไรมากครับแต่ว่าเท่าที่เห็น3คนนี่เป็นตัวทำแต้มสูงสุดของบัลแกเรียเลยดังนั้นต้องดูนะครับว่าเขาจะจัดทีมยังไงก็ จะมีคนอื่นที่สามารถทำแต้มได้แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยก็คงจะมี drop ไปแหละเพราะว่า อาตานาซิเจวิชนี่สูงนะครับเหนือบล็อกเลยแล้วถ้าเกิดขาดไปเนี่ย ก็เดี๋ยวจะได้เจอเกาหลีใต้ต้องดูว่าเป็นยังไงเกาหลีใต้เขาก็บล็อกสูงอยู่ โดยนัดแรกของบัลแกเรียของสนาม3ที่ญี่ปุ่นครับจะเจอกับบราซิล นัดที่2เจอฝรั่งเศสฝรั่งเศสน่าจะได้เก็บแต้มเพิ่มตอนนี้ฝรั่งเศสเป็นทีมที่เก็บแต้มมากที่สุดเก็บคะแนนอันดับโลกได้มากที่สุดใน VNL นะครับ จากนั้นก็จะเจอบัลแกเรีย ขออภัยครับจากนั้นก็จะเจอเกาหลีใต้ แล้วนัดสุดท้ายครับก็จะเจอโปแลนด์ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ